พบเทคนิคใหม่ในการขายของให้ขายดีบน Etsy อเมริกานะคะ วันนี้พี่หมุนได้ออเดอร์มา เก้า ออเดอร์ด้วยกันนะคะ เป็นสินค้าที่ลงไว้เมื่อ สี่ ปีที่แล้วไม่ออกเลยนะคะ พี่องุ่นอ่ะ ก็กลับไปปรับ keyword สินค้าเหล่านี้ค่ะ สินค้า เก้า ตัวเนี้ยไม่มีคนกด favorite ไม่มีคนกดไลค์ไม่มีคนกดชื่นชอบเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นที่ keyword ที่ไม่ดีหรือเปล่า พี่องุ่นก็เลยไปปรับ พอไปปรับได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ ปรากฏว่าสินค้าเนี่ยออกนะคะ มีลูกค้าสั่งมา เก้า ตัวค่ะ เป็นลูกค้าอเมริกานะคะ ที่สั่งมาเป็นคนเดียวกันเลยนะคะ ทั้งหมด เก้า ชิ้นนะคะ ก็เป็นเทคนิคใหม่ที่พี่องุ่นค้นพบมาแล้วอยากจะแชร์ให้ทุกคนนะคะ เกิดใครสนใจที่อยากจะเปิดร้านบน Etsy นะคะ พี่องุ่นมีคอร์ส Etsy Easy นะคะ เป็นคอร์สออนไลน์ แล้วก็คอร์สสอนสดเจอตัวนะคะ เจอตัวหนึ่งวันได้ร้านไปหนึ่งร้าน แล้วก็ที่เหลือก็ไปลงสินค้าเองที่บ้านเลยค่ะ พี่องุ่นก็จะสอนเทคนิคการ หา keyword ให้เหมาะกับสินค้าของแต่ละคนนะคะ แล้วก็การขนส่งส่งกับที่ไหนถ่ายรูปถ่ายรูปยังไง Search Engine บน Etsy ทำงานยังไงนะคะ ทำยังไงให้ร้านเราติด ranking อันดับหนึ่งแบบออร์แกนิกบน Etsy ก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ bio บน TikTok ได้เลยค่ะ